โอ้ มื้อแลงนี่ก็ปิ้งปลาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินปิ้งปลานำกันเด้อ กำลังปิ้งอยู่ ปิ้งปลากด ปลากดว่า ปลากดสามสี่ตัวพี่น้อง เอามาปิ้ง แล้วก็มีปลากา ปลากา ปลาอีม่อม ปลาอีม่อมเพิ่นเอิ้น พื้นบ้านเพิ่นเอิ้นว่าซั่นล่ะ เอามา มาปิ้งปลา ปิ้งปลา กำลังพลิกปิ้งปลาพี่น้อง มากินปิ้งปลานำกันพุ้น ปิ้งปลากินแลง มื้อนี้บ่มีแนวกินแลง มีเท่านี้ล่ะ แนวอ้างหมู่ อย่างอื่นบ่มีดอก มีแต่ปิ้งปลา ตำแจ่วปิ้งปลาเท่านั้นล่ะพี่น้อง มานำกันเด้อ มากินนำกัน เอา เดี๋ยว